สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้องมื้อนี้มาไต่เห็ดครับ นี่มาพ้อกับพ่อเห็ดเลยพี่น้องนี่ เห็ดเขาไข่นี่ นี่จุ่มหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่งจุ่มหน่อยพี่น้อง เก็บครับ เก็บนำกันพี่น้องนี่ นี่จุ่มหนึ่ง นี่ครับ มาพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดเขาไข่ ไปครับ ละโงกเหลืองพี่น้อง โอ้ บ่เป็นหมู่เว้ย ดอกเดียว นี่ครับ
ครับพี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง บาน
บานมันก็ไม่เห็นเนาะ
นี่ครับ โงกเหลืองบานครับ
บ่มีหมู่วะ
มีส่ำนี้ละ มันออกรอบสองรอบสามเนาะ นี่ครับ
ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง ดอกหนึ่ง ไข่หนึ่ง ไข่เห็ดละโงกขาวหรือเปล่านี่ ใหญ่ดี นี่ครับ
นี่ครับ เห็ดละโงกขาว จุ่มเดียว บ่มีหมู่ คือบ่มีหมู่เลยนะ นี่ครับ ดอกใหญ่งามครับ
เห็ดหลังแหล่พี่น้อง ดอกหนึ่งครับ เห็ดหลังแหล่
นี่ครับ ไข่เห็ดละโงกใหญ่ มีไข่เดียว ไป
นี่ไข่หนึ่งพี่น้อง เห็ดเป็นไข่เห็ดละโงกขาว มาไต่เห็ดนำกันพี่น้องเอ้ย ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง ไข่หนึ่ง นี่ไข่หนึ่ง เห็ดระโงกกำลังออกมีแต่ไข่ ไข่น้อยเอาไว้ ในสองไข่ ไข่เห็ดระโงกพี่น้องสองไข่ มายามคืนกันสิพี่น้องก็มีแต่ไข่สิล่ะ พอตอนเช้าก็ สวยๆเนี่ยก็ เริ่มจูมเริ่มบานแล้ว สองไข่งามๆพี่น้อง พี่น้องเอ้ยไข่เห็ดระโงกครับนี่ นี่หนึ่ง ทางนี้อีกหนึ่งครับ อีกไข่หนึ่ง งามๆเลย เก็บครับพี่น้องเก็บ นี่ครับทางนั้นอีกไข่หนึ่ง นี่ อีกสามไข่พี่น้อง เอ้ย เห็ดระโงกกำลังเริ่มออก กำลังออกไข่เลย นี่ครับสามไข่มันไปลุยต่อพี่น้องพอมีแห้งสู่งานต่อ
ครับเห็ดผึ่ง นี่ กับพี่ครับ นี่ดอกน้อยๆนี่ นี่ก็แมน นี่ นี่ เก็บครับ ดอกมันน้อย ครับ ใส่กระตาเอา อีกสองดอก ครับ ไปลุ้นไปชมกันอีก
ไข่ละโงกพี่น้องเอ้ยนี่ หนึ่ง สอง สามสามไข่แล้วพี่น้อง มาเก็บน้ำกันครับ เห็ดเพิงพี่น้อง เห็ดเพิงข้าวจี นี่ครับสองดอกงามๆ เห็ดเพิงข้าวจีสวยๆครับ เอาครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานกันคืนนี้ครับ ได้ผู้ละเคิงกระตาอยู่พี่น้องนี่ เห็ดหลายอย่างอยู่ เห็ดประมาณ 2-3 อย่าง นี่พี่น้องมาไต่เห็ด ถ้าบ่มาไต่มาตอนเช้ากับบ่ทันกันดอกพี่น้อง คนไต่ยามคืนหลายนี่ละพี่น้องผลงานคืนนี้ มีเห็ดนาแลมีเห็ดเผิง ไข่เห็ดระโงก เห็ดปวกขี้เถ้า เห็ดเขาไข่ ประมาณนี้ละพี่น้อง 3-4 ชนิด เอา พอได้แกงอยู่เนาะพี่น้องในเครื่องกระตาพูละเครื่องกระตา สองคนกับต่อฟรีสไตล์ สำหรับค่ำคืนนี้กับพี่น้อง <coughs> เก็บเห็ดก็จบลงแล้วพี่น้อง เก็บได้อยู่ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง กลับมาประมาณ3 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าๆพี่น้องก็สิเมื่อแล้ว จังไดก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าพี่น้องรับชมคลิป อย่างมีความสุขพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์ ติชมกันได้พี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนแล้วครับพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปช่องบ่าวฟรีสไตล์ แล้วก็ช่วงนี้ก็ ขอให้ทุกคน ผู้ติดตามสุภูสุคนครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยสุภูสุคนนะพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ก็ <coughs> ขอขอบคุณจากใจจริงพี่น้อง สองคนต่อฟรีสไตล์ขอ ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ขอบคุณครับ
ครับ
ไป
ไป